สวัสดีครับ วันนี้มาดูต้นบุกนะครับ ผมเอามาปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ เกือบ 4-5 ปีละเพิ่งจะขึ้นต้นเนี่ย ให้เปรียบเทียบกับเปนี่ครับเป นี่คือต้นเขาปลูกที่บ้านเลยนะครับ พื้นที่ในบ้านเลย ตรงใกล้ๆกับ คอกปุ๋ยหมักผมที่ทำไปใส่นาข้าว อันนี้ต้นใหญ่มาก จะให้ดูโอ้ย โอ้โห ดูครับ ดูครับความใหญ่ ต้นบุกนะครับ มีประโยชน์มีคุณค่า มีไฟเบอร์นะครับ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารนะครับ มันก็ต่วยมาอะไรก็ต่วย